สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Kumiko จะพาทุกคนไปที่เมือง Nachi Katsuura เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางใต้ของจังหวัด Wakayama นะคะ เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องปลาทูน่าหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามากุโรค่ะ Nachi Katsuura มีการจับปลาทูน่าสดอันดับต้นๆของญี่ปุ่น โดยใช้แบตราวในการจับปลาและไม่ได้นำไปแช่แข็งหลังจับ จึงทำให้ได้รสสัมผัสของปลาทูน่าเหนียวหนึบๆอร่อยเป็นพิเศษนะคะ ในตัวเมือง Nachi Katsuura มีร้านอาหารหลายแห่งที่สามารถทานปลาทูน่าสดๆได้นะคะ แต่วันนี้เรามาแต่เช้า ขอแนะนำตลาดปลาที่ตั้งอยู่ตรงท่าเรือ Katsuura ชื่อว่า Nigiwai Ichiba ค่ะ เห็นไหมมีรูปปั้นปลาทูน่ายักษ์แขวนไว้หน้าตลาด ป้ายนี้เขียนว่าปลาทูน่าที่ใหญ่ที่สุดที่จับได้ที่ท่าเรือ Katsuura น้ำหนัก 450 กิโล ใหญ่มากๆเท่ากับรูปปั้นตัวนี้นะคะ เข้าด้านในนะคะ เราตั้งใจมาทานอาหารเช้าที่นี่ค่ะ ตลาดนี้เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น หยุดทุกวันอังคารค่ะ พอเข้าข้างในแล้วจะเจอของฝากที่แปรรูปปลาทูน่าหลากหลายให้เลือก และยังมีร้านอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมนด้วย แต่เป้าหมายของเราคือร้านนี้ค่ะ อิจิบะโกฮันชิเกะค่ะ ร้านนี้มีชุดอาหารเช้าที่มีปลาทูน่าดิบสดๆจากท่าเรือโดยตรงนะคะ ร้านอาหารในตลาดนี้ต้องซื้อบัตรที่ตู้กดแบบสัมผัสนะคะ อย่างแรกเลือกร้านแล้ว
マグロと地魚の2 種類の
ค่อยเลือกเมนูอาหาร เราจะสั่งชุดอาหารเช้า850 เยนนะคะ
はい、発見しました。
กดปุ่มออกบัตรแล้ว มันจะออก2ใบค่ะ ใบหนึ่งจะเอาไปให้พนักงานที่เคาน์เตอร์ อีกใบหนึ่งถือไว้เพื่อรับอาหารนะคะ ระหว่างรอคิวขอดูในตลาดนะคะ มีปลาทูน่าทอด ปลาทูน่าดิบขายเป็นแพ็ค พนักงานให้ชิมด้วย นิ่มอร่อยมากๆค่ะ และยังมีปลาทูน่าตัวใหญ่3ชนิดให้ชมด้วย จากซ้ายปลาทูน่าครีบเหลืองหรือคิฮาดามากุโร ปลาทูน่าตาโตหรือเมบาจิมากุโร ปลาทูน่าครีบยาวหรือบินโชมากุโรค่ะ ได้รับอาหารที่เคาน์เตอร์แล้วค่ะ เอาไปทานที่ข้างนอกนะคะ น่าทานใช่ไหมคะ ปลาทูน่าดิบสองอย่างในจานเดียวกัน คิฮาดะกับบินโชค่ะ และยังมีกับข้าว อันนี้เป็นมะเขือม่วงกับพริกเขียวต้มค่ะ ขอทานนะคะ いただきます
いいね、この海風。海風に吹かれながら朝ごはん最高だね。割とあっさりしてる。いろいろ副菜がある。美味しい、ナスも美味しい。
อาหารเช้าในบรรยากาศสบายๆที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย เราชอบที่นี่มากๆค่ะ หลังอาหารก็รู้สึกอยากกินกาแฟต่อ พอดีมีร้านกาแฟอยู่ในตลาดค่ะ ขอนั่งชมวิวทะเลจิบกาแฟนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เมือง Nachi-Katsuura นอกจากมีชื่อเสียงกับปลาทูน่าแล้ว ยังมีออนเซ็นและน้ำตกนาจิ ซึ่งหนึ่งในสามน้ำตกที่สวยงามของญี่ปุ่นด้วยค่ะ น่าเที่ยวจริงๆ ถ้ามีโอกาสลองไปดูนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ。